สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะสาวคนหนึ่งออกมาแฉค่ะ บอกว่าตัวเองเนี่ยช้ำใจมากเลย อุตส่าห์หลงดีใจนะคะว่าเนี่ยฉันได้รถมอเตอร์ไซค์จากกล่องสุ่มพิมรี่พายอย่างแน่นอน ผ่านไประยะเวลาเกือบเดือนค่ะ เรื่องก็ยังเงียบอยู่ ไร้แม้กระทั่งเงาเซลล์รถติดต่อกลับมาหาเลยนะคะเรียกได้ว่าประเด็นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็ยังคงมีต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วจนตอนนี้มันก็ยังไม่จบค่ะ กระแสเนี่ยไม่เคยแผ่วเลยนะคะสำหรับเรื่องดราม่าทั้งหมดทั้งมวลที่มีการถาโถมเข้าใส่คุณพิมรี่พายนะคะ ซึ่งเมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะ ผ่านไปกับประเด็นคุณอายตานะคะ คุณอายตาเนี่ยเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง โดยคุณพิมรี่พายเนี่ยก็ไม่รู้นะคะว่าคุณอายตาเนี่ยมียอดคนติดตามใน YouTube กว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคน ก็ได้เอาสินค้าตัวเองนี่แหละที่เป็นแป้งพับพิมพ์นะคะไปรีวิวให้ พร้อมกับมีการตำหนิสินค้า แล้วก็ทีนี้ค่ะคุณพิมรี่พายก็ไม่รู้ใช่ไหมคะด้วยความที่ไม่รู้ก็ด่ากราดกลางไลฟ์สดเลยค่ะขณะขายของนะคะต่อมาค่ะพอรับรู้เรื่องราวปุ๊บก็รู้สึกเหมือนจะเก้อเก้อเขินเขินนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้มีการออกมาขอโทษแต่อย่างใดนะคะต่อมาค่ะคุณไอตาเองเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์สดแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้นะคะบอกว่าดราม่าไอตาโดนพิมรี่พายด่าเป็นบตบกมาตั้งนานไม่ดังสักทีและล่าสุดค่ะ มันหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับดราม่ากล่องสุ่มก็ยังไม่จบไม่สิ้นอีกค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อลูกค้าคนหนึ่งค่ะได้ทำการสั่งกล่องสุ่มจากพิมรี่พายนะคะเปิดกล่องดูปุ๊บอ่าพบว่าตัวเองนั้นได้เป็นกุญแจซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ค่ะจากนั้นเวลาผ่านไปเกือบเดือนนะคะเธอก็พยายามที่จะติดต่อทุกช่องทางค่ะแต่ว่าก็ติดต่อไม่ได้นะคะโดยเธอเองเนี่ยเผยใน ทวิตเตอร์ นะคะบอกว่าได้รถมอเตอร์ไซค์จากกล่องสุ่มปัจจุบันเนี่ยก็ยังรถก็ยังไม่ได้อะไรก็ยังไม่ได้เงียบกริบได้มาแต่กุญแจ แฮชแท็ก พิมรี่พายขายทุกอย่าง แฮชแท็ก พิมรี่พายนะคะเธอเนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยครั้งแรกเลยบอกว่า สองสาม วันจะมีเซลล์ติดต่อมานะผ่านไปหนึ่งอาทิตย์บอกว่าให้รอจนถึงวันที่ยี่สิบมกราคมล่าสุดติดต่อไปอีกบอกว่าจะประสานงานให้แล้วก็เงียบไปเลยค่ะเหมือน เหมือนเป็นลูกกุญแจที่ไม่ได้มีไว้ใช้กับรถหรือเปล่าคะเธอก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าแค่ส่งมาก็ดีใจคิดว่าได้รถค่ะล่าสุดเบอร์คุณ เอ โทรไปเนี่ยโทรก็ไม่ได้แล้วนะคะที่เขาทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะเนื่องจากว่า ตื่นเช้ามาสายโทรศัพท์แทบจะไหม้อัปเดตล่าสุดค่ะทางเพจเนี่ยได้มีการโทรติดต่อมาว่าจะส่งรถมาให้แล้วนะคะในช่วงเย็นของวันนี้นะคะก็เลยมีการได้รับแจ้งมาว่าจะติดต่อกลับมาจะช่วยเหลืออะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าจะได้รับหรือไม่ได้รับยังไงเนี่ยก็จะกลับมาแจ้งให้ทุกคนทราบอีกทีค่ะขอบคุณพลังโซเชียลที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะคะก็เรียกได้ว่าขอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันค่ะอยากให้สาวรายดังกล่าวนี้เนี่ยได้รับรถอย่างที่ใจหวังไว้เร็วๆนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม